ความคืบหน้าเหตุระเบิดปั๊มทานโตจังหวัดยะลาค่ะ ล่าสุดนะคะแม่ทัพภาคสี่เผยนะคะเป็นการหวังทำลายบรรยากาศการท่องเที่ยวในช่วงเทศกาลปีใหม่ค่ะ ความคืบหน้าเหตุการณ์คนร้ายก่อเหตุลอบวางระเบิดบริเวณปั๊มน้ำมันปตท.ทานโตริมถนนสาย สี่หนึ่งศูนย์ ยะลาเบตงเหตุเกิดเมื่อเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสี่สิบห้านาทีของช่วงดึกวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคมที่ผ่านมาแรงระเบิดทำให้หัวจ่ายน้ำมันได้รับความเสียหายแต่ไม่มีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บล่าสุดวันนี้ค่ะพลโทสันติสกุลตนาถแม่ทัพภาคที่สี่พร้อมส่วนที่เกี่ยวข้องเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุจากการตรวจสอบเบื้องต้นคนร้ายได้ลอบนำระเบิดจำนวนสองลูกมาวางไว้บริเวณจุดหัวจ่ายน้ำมันช่วงเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาห้าสิบนาทีซึ่งเป็นช่วงที่ปั๊มปิดบริการค่ะแต่ยังเปิดให้บริการเฉพาะร้านสะดวกซื้อเซเว่นอีเลฟเว่นนะคะซึ่งอยู่บริเวณด้านนอกปั๊มโดยคนร้ายตั้งเวลาระเบิดพร้อมกันแต่ระเบิดทำงานเพียงลูกเดียวเจ้าหน้าที่ชุดเก็บกู้ทำลายวัตถุระเบิดได้เข้าตรวจสอบโดยขณะนี้เจ้าหน้าที่ควบคุมสถานการณ์ได้แล้ว
ค่ะทางด้านของแม่ทัพภาคที่สี่นะคะระบุค่ะบอกว่า เหตุการณ์นี้นะคะถือว่าเป็นการซ้ำเติมพี่น้องประชาชนที่ก่อนหน้านี้ค่ะเดือดร้อนจากอุทกภัยในพื้นที่ที่เพิ่งจะคลี่คลายนะคะยังฉวยโอกาสนี้ค่ะหลังน้ำลดมาก่อเหตุวางระเบิดในพื้นที่อีกนะคะก็ถือได้ว่าเป็นการกระทำที่ไร้ซึ่งจิตสำนึกค่ะที่ไม่ได้เห็นแก่ความทุกข์ยากลำบากของคนในพื้นที่ทั้งๆที่เป็นคนไทยเหมือนกันนะคะความมุ่งหมายของคนร้ายก็น่าจะหวังที่จะทำลายเศรษฐกิจนะคะและก็บรรยากาศของการท่องเที่ยวค่ะ
ที่ผ่านมาได้เน้นย้ำหน่วยกำลังตลอดเวลาให้ดูแลพื้นที่อย่างใกล้ชิดโดยเฉพาะพื้นที่เศรษฐกิจและสถานที่สำคัญที่เป็นจุดล่อแหลมครั้งนี้เจ้าหน้าที่สามารถควบคุมสถานการณ์ไว้ได้อย่างรวดเร็วจึงไม่เกิดความสูญเสียมากนักจากนี้คงย้ำให้เพิ่มความเข้มข้นมากขึ้นต่อไปประมาทไม่ได้แต่คงอาศัยเจ้าหน้าที่ฝ่ายเดียวคงไม่พอต้องขอความร่วมมือทุกฝ่ายกำนันผู้ใหญ่บ้านโดยเฉพาะพี่น้องประชาชนที่ต้องช่วยกันสอดส่องดูแลหากพบเห็นบุคคลหรือวัตถุต้องสงสัยให้รีบแจ้งสายด่วน หนึ่งสามสี่หนึ่ง ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ